กราบสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเล่นบาคาร่าตามเคยนะจ๊ะ ก่อนอื่นอย่างแรกเลยนะ เราไปหาห้องกันก่อนนะจ๊ะ แต่ผมหาได้แล้วนะครับ ห้อง B1 นะ sexy baccarat นี่นะครับ
Banker has 3.
มารอดูสูตรกันเลย
Player has 8.
ยังไงรอบนี้ player รอบนี้
Player win.
player ป๊อก8มาครับ ขึ้นมาดูสูตรกันดีกว่าครับ นี่ครับหน้าตาสูตรก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวเราสูตรคำนวณก่อนนะ 30 วินะครับ 30 วิ 30 วิเท่านั้นนี่นะครับ สูตรประมวลผลเสร็จสูตรบอกให้ไป player นะครับ ไม้แรกของเรา จัดไปครับเบาๆครับ ไม้แรกของเรา วันนี้มีงบไม่มากนะ เล่นประมาณ 500 600 พอได้กำไรวันละ1,000 2,000 ก็พอนะครับ ตามสูตรไปเรื่อยๆนะสูตรของเรา เอายังไงครับ มารอลุ้นไพ่กันนะครับ ไม้แรกของเรา ยังไง 6 แต้ม ไอสัตว์ ยังไงเจ้ากันไปครับผม
Banker has 6.
ไม้แรกของเราเจ้ากันไปนะ
Player has 6.
รอดูสูตรก่อนนะครับ
High.
ถ้าออกเสมอนะครับ สูตรจะให้เสมอต่อนะ หรือว่าจะคำนวณให้ไปทาง banker player นะ เดี๋ยวเรามารอดูนะจ๊ะ เฮ้ยสูตรบอกให้ไปเสมอนะ แต่ถ้าสูตรบอกให้ไปเสมอเราไม่จำเป็นต้องตามก็ได้นะ แล้วแต่เลยถ้าสูตรบอกให้ไปเสมอนะ แล้วแต่ความชอบนะ ไปสีไหนก็แล้วแต่รอบนี้ผมขอไป player นะ ไม้นี้ขอแหกกฎนะครับ ไม้นี้ขอแหกกฎสูตรนะ มาเปิดไพ่เลย จะหมู่หรือจ่ายเดี๋ยวคอยดูนะครับ ยังไงครับ ยังไงไอสัตว์ป๊อก9หรือเปล่าป๊อกครับผมไม้แรกไม้สองเราแดกนะ
Banker has 9.
ไม้ สองของเราแดกแล้วนะครับ
Player has 9.
เอาไอสัตว์ไม่แดกไอเหี้ยเสมออีก
High.
เย็ดแม่นี่นะครับ ไอเหี้ยเอ้ยตามสูตรก็ได้นะ ไม่ว่ากันนะครับ แต่สำหรับผมแทงไปแล้วนะครับเมื่อกี้สูตรออกเสมอนะ เมื่อกี้สูตรบอกให้ไปเสมอออกเสมอจริงนะครับ ไม้สองเรานึกว่าแดกไอ้เหี้ยเสมอป๊อก9เย็ดแม่ รอดูสูตรคำนวณครับ สูตรบอกให้ไป banker นะ รอบนี้จัดไป ไอ้เหี้ยเอ้ยเสมอสองตาติดเย็ดแม่ มาครับ มารอดูครับจะหมูหรือจ่ารอบเนี้ย ไม้ที่สามนะ ไม้ที่สามเปิดไพ่มาไอ้เหี้ยยังไงมันสามครับ เราห้ายังไงอยู่หรือเปล่าโกงมาไอสัตว์แดก ครับผม 5 แต้มแดกนะ
Banker has 5.
นี่ครับแดกไม้แรกของเรานะ
Player has 1.
ไอ้เหี้ยไม้ที่สี่แดกนะครับ
Banker win.
ขึ้นแบนต่อครับ รอดูสูตรคำนวณนะ หน้าตาสูตรก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อัตราชนะอัตราแพ้ยังไงมีบอกหมดเลยนะครับ เปอร์เซ็นต์ชนะครับ เล่นไป19ตาครับชนะ17นะครับแพ้แค่2นะครับบอกเลยนะครับสูตรไม่มีชนะเต็ม 100% นะผมบอกให้สูตรไหนก็แล้วนะนี่ครับไม้ที่5ของเราสูตรบอกไป banker ต่อนะ จัดไปครับจัดไปตามไปเรื่อยๆสำหรับสูตรนะไม่จำเป็นต้องจดอะไรเลยไม่ต้องจดอะไรให้มากมายครับใช้ง่ายมากเลยคือเข้ารหัสปุ๊บก็เล่นได้เลยครับ แต่จะเล่นแบบใช้รหัสนี่ต้องสมัครกับทางเว็บของเราก่อนนะทางเว็บของเราก่อนถึงจะได้ไป ใช้
Banker has 4.
ไอ้ห่ารอบนี้ไม้ ที่6 ไม่เป็นไรครับโดนแดกเลยนะ
Player has 6. Player win.
เราตามไม้ทบนะส่วนมากสูตรนี้จะได้กำไรจากไม้ทบนะครับ นี่นะ สูตรนี้นะใครอยากได้ก็ จะทิ้ง ไอ้ลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะ ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ สำหรับใครอยากได้นะไม่ครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับจัดไปต่อสูตรไว้ไป player นะทันหรือเปล่าจัดไปครับตามไม้ทบคืนนะ ตามไม้ทบคืนนะจ๊ะ เปิดไพ่ไว้หมวย ยังไงยังไง ขอสวยๆหน่อยขอสวยๆหน่อย ไอ้ศาสตร์2แต้ม7ครับยังไง ไอ้เฮียเสมอไอ้เฮียเอ
Banker has 7. Player has 7.
้ ย ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรรอบนี้เสมอไอ้เฮียรอบห้องนี้เสมอเยอะว่ะดูดิ
Tie.
เสมอแม่ง6ตาแล้วไอ้เฮีย ไม่เป็นไรครับรอดูสูตรคำนวณต่อนะเสมอไม่เป็นไรสูตรน้อยไปเสมอผมไม่ไปนะผมอยากแหกสูตรของกฎได้นะครับไม่ว่ากัน แล้วแต่ความชอบนะ ไอ้เหี้ยรอบนี้ไป player นะ ไม้ที่7ไม้ที่8นั่นแหละ จัดไม้หมวยขอเน้นๆนะก็ไม่ขอเน้นๆไม้ทบนะจ๊ะไม้ทบนะ เปิดไพ่มาเปิดไพ่มาไอ้สัตว์ยังไงเห็น8บล็อก8หรือเปล่าแดกครับผม
Banker has 5.
นี่นะแดกนะ
Player has 8.
ไอ้สัตว์เอ้ยนึก ว่าจะแน่ยัดแม่
Player win.
มาหน้าตาสูตรก็เป็นประมาณนี้แหละนี่นะครับก่อนเข้าสูตรรหัสมีรหัสชื่อผู้ใช้นะครับระบบผู้ใช้นะ วันหยุด วันหมดอายุนะครับมันจะมีบอกหมดเลยนะครับว่าหน้าตาสูตรจะเป็นประมาณนี้แหละ นี่นะไม้ที่9ไม้ที่10ไม่รู้นะครับแต่สูตรบอกให้ไป banker นะรอบนี้ จัดไปครับเบาๆ400ตอนนี้กำไรแล้วนะผมกำไรมาแล้วนะ ได้กำไรจากไม้ทบแล้วจ๊ะ บอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อน มีงบน้อยก็เล่นน้อยมีงบเยอะก็เล่นเยอะนะ แล้วแต่กำลังทรัพย์ของทุกท่านนะถ้าใครเอาไปเล่นแล้วยังไง1แต้มโกงไปโกงไปไอสัตว์ ยังไงยังไงก็แดกครับผมยังไงก็แดกครับ เปิดไพ่ไหมหมวย เร็วๆเอาไอสัตว์ ไพ่มีปัญหา1 แต้มก็แดกได้นี่นะครับแม่เหนือฟ้ายังมีฟ้า1
Banker has 1. Player has 0.
แต้มก็แดกได้ขึ้นไปดูครับกำไรมาแล้วนะผมบอกเลยกำไรมาแล้วนะ
Banker win.
รอดูสูตรนะรอดูสูตรกันต่อเลยไหลไปยาวๆนะครับรอบนี้ได้กำไรถึงสัก1,000 2,000 1,500ก็พอนะ1,500 2,000ก็พอแล้วกำไรแล้วสมมติไป banker ต่อนะจ๊ะ banker ไหลหรือเปล่า2ไม้เล่นตามไปครับผมตามไป200-400เราได้กำไรมาแล้วจะเล่นหนักจะเล่นน้อยก็ดูงบประมาณของตัวเองด้วยนะมาเล่นเอากำไรไม่ได้เล่นขาดทุนนะครับผมบอกเลยถ้าเล่นได้ก็คือพอนะแต่ถ้าเล่นเสียก็พอเหมือนกัน เล่นคือพอแบบให้ได้กำไรหรือว่าเราตั้งงบไว้เท่านี้เท่านี้ก็พอนะ7แต้มอยู่ครับผมไม่แดกก็พอนี่ นะครับ banker แดกแล้วนะจ๊ะ
Banker has 7. Player has 5.
นี่นะไม้ที่12แล้วมั้ง ไม่รู้ผมไม่ได้นับขออภัยด้วยนับเองแล้วกันถ้าไปดูในคลิปนี้นะไม่รู้ว่าเล่นไปกี่ไม้แล้วลืมนับโฆษณาสูตรเยอะเกินไปไอสัตว์
Banker win.
<laughs> มาตามต่อครับตามต่อนี่จัดไป banker ต่อนะ banker ต่อนะจ๊ะ banker ต่อหรือเปล่าดูจากทรงแล้ว ตามครับผมมาไม่เป็นไรครับตามไปเบาๆ200แล้วกัน ตามไปตามไปกำไรอยู่ตอนนี้กำไรอยู่ ไอ้เหี้ยยังไงครับผม ยังไงครับผมยังไงครับผมส่วนมากนี่ดูจากตรงนี้นี่ไปทาง player เยอะนะ ยังไงไม่ป๊อกก็พอไอสัตว์1แต้มยังไงครับ ผม 9 ครับผมนี่ครับไม่เป็นไร
Banker has 9.
ครับพวกมึงใส่ player โดนแดกไปครับผม
Player has 1. Banker win.
ไอ้ห่า นึกว่าจะแน่ไอสัตว์รอบนี้ผมว่าน่าจะให้ไป player นะดูจากทรงแล้ว หรือเปล่าหรือเปล่า ยังไงสูตรบอกยังไง player หรือเปล่า banker ต่อครับตามครับผม banker ไหลนะ ไม่รู้เหมือนกันตามไปเรื่อยๆครับ เบาๆไปครับ200เบาๆไปครับ200เอารอบนี้ player แทงเยอะอีกแล้วว่ะจะหมู่หรือจ่าเดี๋ยววัดกันดูนะจ๊ะ มาไอสัตว์มา ยังไงยังไง ยังไง ยังไงเปิดมาครับมัน6ไอสัตว์เห็น6แล้วอุ่นใจหรือเปล่ามัน6แต้ม5แต้ม เรา7ครับผมยังไงไอสัตว์ โดน9 หลังเย็ดไม่เป็นไรครับผมเหนือฟ้า
Banker has 7.
ยังมีฟ้าสูตรไม่เต็ม
Player has 9.
100% ครับสูตร ที่ไหนก็แล้วแต่นะผมบอกไว้เลยไม่มี
Player win.
100% เต็มครับ นอกจากมันจะโกงเว็บนะผมบอกให้ โกงจากเว็บที่เขาให้พวกโปรแกรมเมอร์เขียนโปรแกรมให้อย่างนั้นแหละอันนั้นนี่ 100% เต็มแน่นอน นี่ครับดูรอบนี้สูตรบอกให้ไป player นะเมื่อกี้โดนไป200นะจ๊ะโดนไม้ทบจ้ะตามไปไม้ทบนะผมทบคูณ2เลยผมบอกให้นี่ตามไปเลยครับส่วนมากผมบอกเลยจะได้กำไรจากไม้ทบนะทบคูณ2คูณ3แม่งเลย ไอ้เหี้ยมาเปิดไพ่มาดีหมวย เปิดไพ่มาดิเปิดไพ่มาดิยังไง ยังไงไอ้สัตว์5แต้มอยู่ไหมไอ้เหี้ยโดน ป๊อก 8แม่ไม่เป็นไรครับ
Banker has 8. Player has 5.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุนตามไป เรื่อยๆนะ
Banker win.
มีถ้าใครมีทุนเยอะยังไงผมบอกเลยยังไงก็ได้นะถ้ามีทุนเยอะยืนยันนอนยันเลยครับถ้ามีทุนเยอะได้กำไรแน่นอนตามไปเรื่อยๆนะ มารอดูนะครับส่วนบอยไปทางไหน player หรือเปล่า ยังไง banker นะ ตามไปครับ banker banker นะเมื่อกี้โดนไปสัตว์ขอกำไรขอกำไรทั้งทุนคืนด้วยนะ ไอ้เหี้ย มาไอ้ห่ารอบนี้คนแทง player เยอะว่ะเฮ้ย ไม่เป็นไรครับเราตามสูตรครับเราไม่หวั่นเรามีงบอยู่นะ เรามีงบอยู่ครับส่วนใครงบน้อยก็ช่วยไม่ได้นะครับ ยังไงไอสัตว์โกงไป9ครับ ผมแดกนะจ๊ะนี่นะไม้
Banker has 9.
ทบของเราแดกนะ
Player has 0.
นี่ไอ้เฮีย
Banker win.
player โดนไปไอสัตว์แทงเยอะดีนักไอ้ควายไอ้เฮียเอ้ยสะใจว่ะ มาครับมาครับขึ้นไปดูต่อเลยขึ้นไปดูต่อเลยสูตรของเรา ยังคงที่นะแล้วถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับใช้ได้แบบเล่นจริงเลย นี่นะสูตรบอลไป banker ต่อนะ จัดไปจ้ะจัดไป นี่นะ นี่นะจ๊ะนี่จดสูตรให้หมดเลย auto นะมีเปอร์เซ็นต์บอกด้วยนะว่าเล่นกี่ไม้ชนะกี่ไม้นะมีหมดเลยครับจดไปเล่น24ไม้ชนะ21ไม้แพ้3ไม้นะจ๊ะ ยังไงโอ้โหโดนปอก9เฮ้ยโดนปอก9วายสัตว์ ไม่เป็นไรครับผมยังไงก็ได้ ตามไม้ทบครับตามไม้ทบนะผมบอกเลย
Banker has 4.
ตามไม้ทบไปเรื่อยๆตาม
Player has 9.
ไม้ทบไปเรื่อยๆยังไงก็ได้กำไรนะ
Player win.
ผมบอกให้ผมย้ำอีกทีถ้าใครอยากได้สูตรไปลองเล่นไปลองใช้หรือว่าไปทดลองอะไรอย่างเงี้ย ก็คลิกตามลิงก์ด้านล่างคลิปนี้นะหลังจบคลิปนี้ไปนะมันจะมีลิงก์ไว้ด้านล่างก็ คลิกเข้าไปสมัครเข้าไปอะไรก็ได้แล้วแต่ครับนี่ครับไม่พูดพร่ำทำเพลงครับจัดต่อครับสูตรบอลไป player นะ ไม้ทบไปไอสัตว์ มา เย็ดแม่นี่นะ หน้าตาสูตรก็จะเป็นประมาณนี้แหละคร่าวๆที่ผมเล่นมานะ6แต้มยังไงไม่ดับก็พอไอสัตว์3แต้ม1แต้ม ยังไงยังไงไอ้เหี้ยเอ้ยแดกไหม โกงไปไอ สัตว์ดับครับผม 3แต้มก็แดก
Banker has 0.
ได้ผมบอกให้ไอ้เหี้ย
Player has 3.
ยังไงได้ไม้ทบนะรอบเนี้ยตามไปครับตามไปครับ3แต้มก็แดกได้ไอ้เหี้ย
Player win.
เป็นไงเป็นไง รอดูสูตรนะสูตรอะใช้เวลาคำนวณ30วินะถ้าถึงนับถอยหลังลง30วิถึง19วิเมื่อไหร่มันคำนวณให้ทันทีเลยนะ นี่ครับสูตรบอลไป player ต่อนะ จัดไปเบาๆไอ้สัตว์โอ้โหรอบนี้คนแทง banker เยอะเว้ยเฮ้ย ไม่เป็นไรครับเราตามสูตรครับเรามีทะเลทลายน้อยๆนะน้อยๆนะอย่าไปทะเลทลายเยอะออกนอกลู่นอกทางเดี๋ยวก็โดนเจ็บนะครับโดนมาหลายรอบก็เจ็บนะ ไอสัตว์ของมันยังไง ยังไงไอ้เหี้ย5แต้ม7แต้มมาไอสัตว์โดน1ไอสัตว์ให้ไม่เป็นไรครับ
Banker has 5. Player has 1.
พูดเสียงอ่อยเลย เหี้ยไม่เป็นไรครับ
Banker win.
ไอสัตว์ตามไปครับตามไปนะไม้ทบของเรา สูตรบอลไปทางไหนต่อหรือว่า banker นะ banker หรือเปล่า banker หรือเปล่าปุ๊บเข้าให้ banker นะจ๊ะไม้ทบของเรา banker นะ ไม้ทบของเรา banker นะจ๊ะจัดไปไอสัตว์ จัดไป นี่ไม้ทบของเรา 1,000 บาทจัดไปครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะสำหรับคนงบน้อยถ้าใครงบเยอะสู้ได้ผมบอกสู้ไปเลยนะยังไงก็ได้ 100% เต็มนะสูตรเนี้ย ยังไงไอสัตว์5แต้ม ยัง ไงป๊อก 8แดกครับไอ้เหี้ย
Banker has 8. Player has 5. Banker win.
นี่ไงผมบอกเลยได้ไม้ทบนะกำไรเห็นเลยถ้าตามไม้ทบแบบยังไงก็ได้คืนนะครับได้คืนไม่พอได้กำไรด้วยนะ ขึ้นไปดูสูตรกันต่อนะจ๊ะขึ้นไปดูสูตรต่อ19วิปุ๊บคำนวณ banker ต่อครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงครับจัดเลยครับ จัดไป400ขอขึ้นไป 45,000 ก็พอแล้วนะงบของผมเมื่อกี้มา 40,000 เท่าไหร่ไม่รู้ 42,000 มั้งประมาณนั้นแหละ 45,000 50,000 ก็พอแล้วแหละประมาณนั้น ไม่เล่นเยอะ โอ้คนแทง player เยอะเว้ย ยังไงมาวัดกันหมู่หรือจ่าหมู่หรือจ่าไอสัตว์ยังไงไอ้เหี้ย ยังไงยังไง2แต้มไอสัตว์2แต้ม แดกครับผม4 แต้มก็แดกได
Banker has 4. Player has 2.
้ กูบอกให้ <laughs> สะใจเว้ยสะใจไอสัตว์แทง
Banker win.
player นัก แทง player หนักดีนักไอสัตว์สมน้ำหน้า นี่ครับผมต่อเลยครับต่อเลย19วิปุ๊บคำนวณเลยครับรอกันเดิมพันครับนี่ banker ต่อนะจ๊ะ จัดไปจ้าจัดไปนี่ player มาอีกแล้วนะ player แทงเยอะอีกแล้วนะ เดี๋ยวมาดูกันหมู่หรือจ่าไอสัตว์ เย็ดแม่ มานะมาอยากรู้เหมือนกันหมู่หรือจ่าไอสัตว์ เปิดไพ่เร็วเปิดไพ่ เปิดไพ่ครับผม ยังไงไอ้เฮ้ยเห็น7แล้วแม่งยังไง2แต้มไอ้ เหี้ยป๊อกแปลกแดกครับไอ้ห่า
Banker has 8. Player has 2.
โอ้ยสะใจเว้ยสะใจกำไรแล้วนะกำไรเยอะเลยเนี่ยตอนนี้แหละ
Banker win.
บอกให้เล่นไปเรื่อยๆนะผมบอกตั้งงบไว้เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ถึงปุ๊บก็พอนะผมบอกให้ไอสัตว์เปลี่ยนคนแจกไพ่ไว้อีหมวย ไอสัตว์เอ้ยจะพูดดีไหมเนี่ยหน้าคมนมยานไอสัตว์คนใหม่เนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามารอดูสูตรคำนวณนะ แม่งเปลี่ยนนั่งจนบอกเปียกหมดเลยเหรอมึงฉี่ใส่กางเกงแล้วมั้ง เร็วเร็วเร็วช้าชิบหายเลยว่ะ ยังไง โหลองก้นด้วยนะ <coughs> ไอสัตว์ไอ้กูติดโควิดยังวะเนี่ย เอ้ย มาไอ้หมวยมึงเปิดเร็วๆแจกไพ่ ขึ้นไปรอดูเลยนะ รอดูสูตรก่อนนะจ๊ะสูตรยังไม่มารอสักครู่นะ นี่นะเวลามันพักการแจกไพ่นะมันก็จะพักเหมือนกันนะครับนี่นะมันก็จะบอกให้รอนะครับรอการเดิมพันนะรอสักครู่ บอกครับบอกด้วยนะว่านี่เป็นยังไงยังไงนะจ๊ะ บล็อก8แดกนะเมื่อกี้มาลุ้นไพ่กันต่อครับมาลุ้น ไพ่กันต่อ
Hi guys, how are you? My name is Apple. I am from Chile.
มึงอย่าพูดมากแจกไพ่ เลยหมวยเร็วๆแจกไพ่เร็วๆแจกไพ่
Welcome to this my table game. Are you ready to play with me? Open bets.
ขึ้นไหมครับสูตรมาแล้ว19วิปุ๊บรอการเดิมพัน banker ต่อนะจ๊ะ
Player banker.
จัดไปจ้า
Extra card.
นี่ รู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่องจะหมู่หรือจ่าเดี๋ยวดู นะเดี๋ยวดูจะหมู่หรือจ่าไอสัตว์
Welcome to your game.
เปิดไพ่มาเร็วๆเปิดไพ่มาอยากรู้เหมือนกัน รอบนี้คนมา banker เยอะเหมือนกันนะเนี่ย รอดูนะครับสูตรยังไงสูตรบอกมา banker นะกี่ไม้แล้วเนี่ยไม่ทันได้นับเลยไม่รู้ว่าเล่นเพลินแล้วเนี่ยลืมนับเลยไอสัตว์
No more bets.
ใครไปดูคลิป นี้หรือว่าติดตามคลิปนี้ก็
Player has 7, banker has
เข้าไปนับกันเองก็แล้วกัน
1.
บล็อกไอสัตว์เอ้ ยมัน 7เรา1ยัง
Extra card for banker.
ไงเรา 2
Banker has 2.
Player wins for having 7
ครับผมเราโดนนะรอบนี้ไม่เป็นไรตามไม้ทบไปเรื่อยๆนะ
Player has 7. Player win.
มาครับขึ้นไปดูสูตรกันต่อนี่สูตรแพ้ไปเท่าไหร่ไม่รู้สูตรแพ้ไป3แพ้ไป4ไม้แหละแต่ขึ้นไปดูกันต่อครับไม่เป็นไรครับรอบนี้โดน player นะเดี๋ยวเรามารอดูสูตรจะให้ไปทางไหนนะจ๊ะ ขึ้น ไปขึ้นไป19วิคำนวณให้เลยนะครับรอการเดิมพันเรียบร้อยนะครับนี่ครับขึ้นเลยรอการเดิมพัน
Open bet.
banker ต่อนะ เมื่อกี้ครับโดนนะเราตามไม้ทบนะ ครับผมบอกให้ทบคูณ2คูณ3ก็แล้วแต่ท่านนะ
Extra card.
แล้วแต่งบประมาณ ทรัพย์นะผมบอกให้ผมมีทรัพย์ก็ตามเยอะ
Welcome to your game.
ได้กำไรด้วยถ้าไม่ได้1เท่าก็2เท่าแหละครับไม่งั้นก็3อ่ะผมบอกเลยไม้ทบของผมนะ ยังไงศาสตร์ player ก็แทงหนักเหมือนกันนะ เนี่ย 63% แทง
No more bets.
banker 73 37นะ ยังไงเห็น3 เห็น
Player has 3, banker has 5.
3ไอ สัตว์ยังไง ยังไง5 แต้มครับผม
Extra card for player. Extra card for banker.
ยังไงไอ้เหี้ยป๊อก9 ควย 9หลังด้วยนะ
Banker has 1.
Player wins for having 9 points.
Player has 9.
ไอ้ห่าตาม ไปครับตามไปครับสูตรโดนไป2ไม้นะน่าจะไม่เกิน3ไม้หรือว่า4ไม้ไม่งั้นก็เลยไป5ไม้นะสูตรถึงจะแตกตามไปเรื่อยๆนะใครมีงบเยอะก็ตามไปนะ
Player win.
ตามไปครับรอสูตรคำนวณสักครู่ยังไงสลับไพ่หรือเปล่า ยังไงอีหมวย ฉี่ราดแล้วมั้งไอสัตว์นั่งไม่ค่อยดีเลยเนี่ย ขึ้นไปดูสูตรครับขึ้นไปดูสูตรกันปุ๊บ19วิคำนวณครับรอ การเดิมพันปุ๊บ
Player banker.
player นะ ไอ้ห่า เมื่อกี้เราโดนนะครับรอบนี้ตามครับ
Extra card.
ตามครับทั้งทุนทั้งกำไรไม่รู้แล้วครับเราต้องตามคืนนะ ตามคืนนะจ๊ะตามคืน เปิดเร็วๆมึงเปิดไอ้เหี้ยแม่ง
No more bets.
โดนแล้วหัวเสียนะไอ้สัตว์โดนแล้วหัวเสียผม บอกให้
Player banker.
ยังไงเห็น 6 เห็น 6 พ่อมึงตายไอ้สัตว์
Player has 4, banker has 5.
4 แต้มกับ5 แต้ม5
Extra card for player.
มา
Banker has 5.
Banker wins for
5 แต้มโดนไอ้ สัตว์
Player has 4.
5แต้มไม่ยังแดกไอ้เหี้ย 4แต้มก็โดนได้ไอ้ห่าก็บอกเลย
Banker win.
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรตามนะรอบนี้ยังไงก็ตามครับผม ตามนะจ๊ะตามนะจ๊ะรอบนี้ตามครับผม ไอ้เหี้ยแม่งคิงจะมาหาพ่อ หวยห่า
Sorry guys.
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ตามไปนะดูเอานะ ครับยังไงตามไม่ทบยังไงก็ได้นะผมบอกให้
Open bet.
นี่ครับสุดบอกให้ไป banker นะไอ้ห่าเอ้ยตามไปครับผม
Player banker.
รอบนี้นะครับ ทุนเยอะก็โดนเยอะนะแต่ถ้าได้มาก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับผมบอกให้
Extra cards.
จัดไปครับจัดไปครับ ไอ้เหี้ยแทงไม่ทันแทงเพิ่มไม่ทันไม่เป็นไรครับผม ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะไม่รู้ว่าเมื่อกี้จะเล่น 15 ไม้20ไม้ก็พอแต่ไม่รู้กดเพลินเกินไอสัตว์ไม่รู้ว่ากี่ไม้แล้ว
No more bet. Player banker. Player has 5, banker has 4.
ไอ้เหี้ย5 แต้มไอสัตว์5 แต้ม4 แต้ม
Extra card for player.
ยังไงโอ้ โหโดนป๊อก8ไอ้เหี้ยเอ้ยเหนือฟ้ามีฟ้า
Extra card for banker.
Banker has 5.
หรือเปล่า5 แต้ม
Player
Player has
โดน
wins for
8.
ว่ะไอ สัตว์โดนว่ะ
having 8 points.
Player wins.
โดนว่ะโดนว่ะไม่เป็นไรครับตามไปเรื่อยๆแล้วกันตามไปนะ โดนไปประมาณ3ไม้4ไม้แล้วมั้งน่าจะมาไม้ที่5หรือเปล่าจะแตกหรือเปล่าสูตรมันจะแตกหรือเปล่าเนี่ยผมก็มารอลุ้นเหมือนกันนะ ผม บอกเลย
Open bet.
มานะจ๊ะมาสูตรบอกให้ไป player นะขึ้นมาดูแล้วไอ้เหี้ย เสียงเริ่มสั่นแล้วไอ้สัตว์ <laughs> เสียงเริ่มสั่นหัวเริ่มเสียไอ้เหี้ยเอ้ย ตามไปครับตามไป ไปจัดไปครับเน้นๆเลย ได้ก็คือได้แหละไอ้ เหี้ย
Your game, babies. No more bet.
สูตรบอกว่าไป player นะแต่รอบนี้คนแทง banker เยอะเหมือนกันนะหวั่น อยู่หน่อยๆนะไอ้สัตว์
Player banker.
โอ้โหมันป๊อกหรือ เปล่าขอไม่ป๊อกก็พอมึงขอไม่ป๊อกก็พอสวยครับมาวัดใจกันต่อครับใบที่ 3 5มา6มา
Player has 2. Banker has 5. Extra card for player.
ยังไงไอ้ที่5 แต้มแดงนะครับ
Banker has 5.
โอ้โหขาดทุน
Banker wins for
Player has
ไปแล้วเนี่ย
having 5 points.
2.
ขาดทุนขาดทุนขาดทุนอยู่นะโดนไป5ไม้ติดแล้วนะประมาณนั้นแหละประมาณ5ไม้4ไม้แล้วนะไม่รู้ว่ารอบที่6จะมาหรือเปล่าสุดแตกไปแล้วนะ5ไม้ไอ้เหี้ยไม่มา
Banker wins.
ไอ้ห่าเอ้ยไม่เป็นไรครับ มีทุนเยอะก็ตามนะ มีทุนเยอะก็ตาม สำหรับถ้าใครถ้าเริ่มไม่ดีอ่ะเราก็พอนะครับถ้าเริ่มไม่ดีเราก็ควรพอได้นะอย่าตามไปจนเสียแบบโอ้ยเสียเยอะ
Open bets.
เสียน้อยดีกว่าเสียเยอะนะพูดง่ายๆอ่ะเสียน้อยดีกว่าเสียเยอะนะสุดบอกให้ไป banker ต่อครับ
Player banker.
จัดไปครับผม เอาว่ะรอบเนี้ย รู้เรื่องไอสัตว์
Extra card.
แม่งหัวเริ่มเสียแล้วนะหัวเริ่มเสียแล้วนะดูจากการเสียงกูได้เลย ไอ้เหี้ยเอ้ยเมื่อกี้แม่งยังพูดสะใจไอสัตว์พอหลังๆมาแม่งสะใจตัวเองไอ้เหี้ยโดนไอสัตว์ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเสียงสั่นอยู่นะไม่เป็นไรของกูเนี่ย
No more bet.
เปิดไพ่เปิดไพ่เร็วๆ หัวเริ่มเสียอีหมวย
Player banker.
ยังไงสามมา
Player has 3, banker has 6.
พอไอ สัตว์ ยังไง 6แต้มอยู่ไหม
Extra card for player.
6แต้มอยู่ไหมกงไปกงไปไอสัตว์โดน 7แต้มไอเหี้ย6 แต้มโดนควายเอ้ย
Banker has 6. Player has 7. Player wins.
เอ้ยหัวเริ่มเสียแล้วเว้ย ไอ้ห่า มาขอตีไม่ได้ทุนคืนเยอะนะถ้าขอตีคืนขึ้นเท่าที่ผมพอใจผมก็พอละไม่เอากำไรแม่งไอ้เหี้ย เริ่มอาการไม่ค่อยดีไอ้สัตว์
Player banker.
มาสุดไปทางไหน player ไอ้เหี้ย
Extra card.
มาตามไปครับ
Welcome to your game.
player นะ player นะจ๊ะสุดบอกไป player นะทันหรือเปล่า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  ทันหรือเปล่าไอสัตว์ทันไหมทันไหมไม่ทันว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอลุ้นเอาใจช่วยแล้วกัน
No more bets.
ยังไง 5 แต้มไอ้เหี้ยของ
Player banker.
มัน
Player has 5. Banker has 2.
ป๊อกกูว่าไอ้เหี้ยไม่ป๊อก ครับ
Extra card for player.
2แต้ม
Extra card for banker.
ไอสัตว์9 หลังไอ้เฮ้ยไม่ทันได้ แทงไอ้เหี้ยเย็ดแม่
Banker has 2.
Player wins
Player has
6 ไม้
for having
9.
นะครับสูตรแตกไปนะเข้าไม้ที่6หรือว่าไม้ที่7นี่แหละเมื่อกี้ผมนับอยู่
Player wins.
ไอสัตว์เอ้ยไม่ทันได้แทงว่ะเฮ้ยโทษทีโทษที โทษทีโทษที่อะไรโทษตัวเองนี่แหละไอสัตว์ไม่ทันได้แทง โอ้ยให้ตายเถอะไอ้บ้าเอ้ยมาครับต่อ banker ว่ะ สูตรบอกไป banker ว่ะรอบนี้ทันแน่นอนครับ รอบนี้ยังไงก็ทันไอสัตว์เอ้ยเฮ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 ้ยหัวเริ่มเสียหัวเริ่มเสียไอ้เหี้ย ตอนได้เงินแม่งเสือกไม่แทงแทงไม่ทันอีกบุญมีแต่กำบังไอสัตว์เอ้ย เฮ้ย มาว่ะมายังไง
No more bets.
จัดหนักมาเลยหมวยกูเริ่มหัวเสียแล้วยังไงก็ได้จังหวะเนี้ย 1แต้มไป
Player has 4.
ยังไง3 4แต้ม
Banker has 8.
แตกครับไอ้เหี้ยมา กูเริ่มกอบกู้เอกราชกูคืนมาละไอ้สัตว์
Player has 4. Banker wins.
มา ไอ้ห่าโดนไปแม่ง5-6ไม้ติดไอ้สัตว์ยังไงครับตามทุนยังไงก็ได้นะ
Open bet.
มีทุนเยอะตามเยอะมีทุนน้อยตามน้อยนะผมบอกให้สูตรบอกไปทางไหนวะ
Banker.
9วิเราการคำนวณ 99% banker ต่อไอ้สัตว์ จัดไป จัดไป
Extra card.
กูจะเอากำไรกูคืนก่อน ไอ้เหี้ยเบาๆก่อนเบาๆก่อนอย่าเล่นเยอะเกิน สัตว์เสียเยอะโดนเยอะแม่งหัวเสียไอ้เหี้ย เปิดไพ่มาเปิดไพ่มา
No more bets.
ยังไง ยังไงครับเปิดมาปุ๊บ
Player banker.
เราหน้า1 มันหน้า6ไอสัตว์
Player has 9.
มันป๊อกแม่งเอ้
Banker has 1.
ย
Banker has 1.
Player wins for having
ไม่เป็นไรนะรอบนี้เรา
9
Player has
โดนไปน้อย
points.
9.
อยู่ไม่เท่าไหร่ครับ
Player wins.
ไม่ได้โดนไม้ละ1,000 2,000ไอ้เหี้ยโดนไม้ละ400ไม่เป็นไรครับผม ขึ้นไปดูโซนต่อนะยังไงก็ตามครับตามไปเรื่อยๆสูตรมันแตกเมื่อไหร่เราก็ได้กำไรเมื่อนั้นแหละครับ
Player banker.
นี่นะไอ้เหี้ยขึ้นไปนะขึ้นไปบอกไฟ banker ว่ะ banker ไม่ใช่ player ไอ้ควายโทษทีขออภัยแล้วกันด่าตัวเองนะ
Extra cards.
ด่าตัวเองนะจ๊ะจัดไปไอ้สัตว์ player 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 ช่วงนี้เบอร์แม่งไอ้สัตว์ก่อนจะเล่นยังอารมณ์ดีอยู่เลยไอ้สัตว์พอโดนแม่ง 6 5ไม้6ไม้ติดไอ้เหี้ยเริ่มพูดไม่รู้เรื่องเลยไอ้สัตว์
No more bets. Player has 2.
โอ้มันหัวก้าวไอ้สัตว์ โอ้โหโดนป๊อกเว้ย
Banker has 9.
โดนป๊อกไว้ไม่เป็นไรครับ
Player wins for having 9 points.
ไม่เป็นไรตามไปครับผม อย่าไปซีครับมีเงินตามก็ตามครับแต่ถ้าไม่มีเงินตามเสียก็คือพอนะครับแต่ถ้าใครไม่พอสมัครเล่นใหม่ก็ได้อยู่ฝากเข้าไปนะ
Banker win.
<laughs> ฝากเข้าไปไอสัตว์หยอกหยอก หยอก
Open bets.
ไอเฮียแต่ถ้าจะฝากก็ได้ นะ
Player banker.
ไม่ได้ว่าอะไร แต่ถ้าเล่นก็อย่าให้ติดเกินก็แล้วกันนี่ครับส่วนบอกให้ไป banker ต่อนะ
Extra card.
banker ต่อนะจ๊ะ แม่มเอ้ย
Welcome to your game.
ทันปะวะเนี่ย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 ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่นะจ๊ะ banker นะ ไม่รู้จะหมู่หรือจ่าไอสัตว์ ไม่รู้จะหมู่หรือจ่าไอ้เหี้ยมา
No more bets.
อยากรู้เหมือนกัน ของ มันหัวแปดไอ้เหี้ยไม่ป๊อกก็พอ
Player banker.
ยังไง
Player has 8,
ยังไง ป๊อกข่วยไอ้สัตว์
banker has
Banker has 2.
มา
Player wins for
ไอ้เหี้ยไม้นี่ไม้สุดท้ายแล้วกันนะจะทิ้งท้ายแล้วนะครับหัวเริ่มเสียนะเล่นได้ก็คือได้ถ้าเสียก็คือเสียนะเสียก็พอได้ก็พอนะ
Player has 8. Player win.
แต่เมื่อเช้าผมได้แล้วผมไม่พอไง ผมบอกให้ <laughs> แต่ขออภัยด้วยแล้วกันสำหรับคลิปนี้ผมจัดให้ดูแค่นี้นะครับเริ่มต้นแค่ช่วงแรกๆนะผมถาม ว่า
Open bets.
สูตรใช้ได้ไหมใช้ได้ครับผมใช้ได้
Player banker.
ใช้ได้เอาไปเล่นจริงแน่เลยครับ มาไม้สุดท้ายของเรานะครับไม้ทิ้งท้ายนะ player นะจ๊ะไม้ทิ้งท้าย player นะจ๊ะจัดหนักไปเลยจัดหนักไปเลย ไอ้เหี้ย
Welcome to your game.
จัดหนักไปเลยจัดหนักไปเลยนี่นะไม้ทิ้งท้ายของเราแต่ถ้าสำหรับสูตรใครอยากได้ลองไปใช้อยากได้ลองไปเล่นนะ ก็โอเคนะครับ จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนี้
No more bets.
หรือว่าอยากลองอยากสมัครลองไปเล่นเว็บเรานะครับ
Player banker.
Player แดกครับผมนี่นะ
Player has 9, banker has 4.
แดกครับแดก แล้ว 10,000 บาทมา
Banker has 4.
Player wins for
หรือว่าจะพอหรือ
Player has 9.
having 9 points.
ว่ายังไม่พอดีวะนี่
Player win.
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูก่อนว่าจะเอาคืนสักเท่าไหร่ รอดูก่อนนะครับรอดูตังคำนวณขึ้นก่อน มากดอีก500นะพอละ หรือว่า1,000นี่แหละประมาณนี้แหละครับ เราดูสูตรก็สำหรับสูตรนะใครอยากได้ไปเล่นหรือว่าอยากได้ลองใช้ก็กดตาม
Open bets.
ลิงก์
Player banker.
ด้านล่างคลิปนี้นะจะปักลิงก์ไว้ให้จะปักลิงก์ไว้ให้นะจ๊ะ
Extra card.
ส่วนบอกให้ไป banker ครับจัดไปเลยครับ จัดไปเลย 1,000 นะครับเสียรอบนี้พอได้รอบนี้พอครับ ผม
Welcome to your game.
นี่นะตาสูตรเขาจะเป็นประมาณนี้แหละสูตรแพ้6นะทั้งหมดนะโดนไป6นะ มี34ไม้ชนะสูตรเข้า28แพ้6ไม้นะจ๊ะ
No more bets.
ก็หน้าตาสูตรก็จะเป็นประมาณนี้นะส่วนก่อนจะ เข้าสูตรมันก็จะมีหน้า
Player banker. Player has 9, banker has 6.
ใส่ password ของสูตรนะจ๊ะ
Banker has 6.
ก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้แหละ
Player wins for
คุณ ได้เข้า
Player has 9.
having 9 points.
สู่ระบบนะนี่นะ ครับสำหรับสูตรชื่อผู้ใช้
Player win.
ระดับผู้ใช้นะวันหมดอายุหรือว่านี่วันหมดอายุน่าจะไม่มีนะจ๊ะ ยังไงไอ้เหี้ยรอบนี้โดนนะจ๊ะพอครับผมพอนะไม่เป็นไรครับ
Open bet.
สำหรับวันนี้บอกตรงเลยผมเสียกำไรนะ
Player banker.
ผมโลภเองด้วยนะครับวันนี้ผมโลภเองด้วยแหละ
Extra cards.
แต่ถ้าสำหรับว่าพูดว่าได้กำไรไหมก็ได้อยู่นะจ๊ะได้กำไรอยู่แต่ผม ไม่พอไง
Welcome to your game, babies.
สำหรับสูตรก็จะมีประมาณนี้แหละผมพูดไปคร่าวๆตามที่บอกนะครับ ย้ำอีกรอบแล้วกันใครอยากได้สูตรอยากได้ลองไปใช้อยากได้สมัครมาเล่นเว็บเดียวกันหรือว่ายังไงก็ คลิกลิงก์ด้านล่างนี้เลยครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม
Player banker.